ดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่าอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำธุระที่ไปรษณีย์อีกแล้ว วันนี้แม่ผึ้งจะมาเอาเงินที่เขาส่งมาจากต่างประเทศนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไปรษณีย์รังสิตค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าการรับเงินจากต่างประเทศโดยผ่าน Western Union ที่มารับที่สถานีไปรษณีย์รังสิตนี้ เราจะมีขั้นตอนยังไง แม่ผึ้งยินดีแบ่งปันประสบการณ์ให้ทุกคนค่ะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ไปติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ ว่าเรามาขอรับเงินที่ส่งมาจากต่างประเทศผ่าน Western Union ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะให้แบบฟอร์มเรามาแบบนี้นะคะ เราก็ต้องมากรอก เอ่อ เลขแท็กนะคะ แล้วก็มาออกเลขเลขที่เขาให้มา คนที่ส่งเงินมาให้เราเขาจะส่งตัวเลข ตัวเลขมาให้เราสิบหลักนะคะ เราก็บอกว่าเรารับเงินจากประเทศอะไร แล้วก็ชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ต้อง ที่เราส่งไปให้คนที่เขาโอนเงินให้เรา เราก็ต้องเบอร์ตรงกันนะคะ ต้องจำเบอร์โทรศัพท์ให้ได้นะก็จะมีแบบฟอร์ม เราก็ต้องมีบัตรประชาชนนะคะ บัตรประชาชนของเรานะคะ แล้วก็มันจะมีถามว่าเราทำอาชีพอะไรนะคะ วัตถุประสงค์ในการใช้เงินนะคะ เป็นเกี่ยวกับอะไรนะคะ นี่ค่ะ เขาก็กรอก ต้องกรอกเป็น ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะคะ หน้าตาแบบฟอร์มก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปกรอกกันเลยค่ะ มีแบบฟอร์ม มีแผ่น มีแผ่นเดียว อ๋อ มันจะมีก๊อปปี้ด้วยนะ เราก็ต้องใช้ปากกาแล้วก็เขียนกดๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่ผึ้งกรอกก่อนนะ แล้วว่าจะเอาเงินเป็นยังไง ได้ยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะจ๊ะ ได้มาแล้วนะคะเพื่อนๆ เสร็จขั้นตอนแล้ว ก็ที่แม่ผึ้งอยากจะแชร์ประสบการณ์ก็คือว่าการที่เราจะรับเงินจาก เอ่อคนที่ญาติพี่น้องเราที่เขาส่งมาจากประเทศโดยผ่าน Western Union นะคะ ก็คือที่สะดวกที่สุดเรามาที่ไปรษณีย์นะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้กรอกเอกสารมากมายนะคะ มีเอกสารเพียงแผ่นเดียว เพราะว่าที่รู้ๆมาถ้าไปธนาคารหลาย ๆ ที่เขาก็จะให้เรากรอกเอกสารหลายชุดนะคะ ตรงไปรษณีย์นี้คือจะสะดวกที่สุดนะคะ ก็คือว่าเราต้องมีบัตรประชาชนมาหนึ่ง แล้วก็มีเลขสิบหลักที่ของที่คนที่เขาส่งมา เราต้องรู้ชื่อผู้ส่ง รู้เลขสิบหลัก แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ แล้วก็ที่อยู่ของเรานะคะ ซึ่งเราเขาต้องให้เราเขียนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด เป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดแม่ผึ้งก็ได้รับมาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ไปยื่นที่เคาน์เตอร์ ก็ได้รับเงินง่ายดายค่ะเพื่อนๆ ใช้เวลาไม่ถึง ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีนะคะ ในการกรอกนะคะ ในในการ ในการรับเงินไม่ถึงสิบนาทีค่ะเพื่อนๆ เร็วมากนะคะ เร็วมากๆเลยงั้น ตรงนี้ก็คืออยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆ ได้ชมได้รับชมคลิปนี้กันว่าการรับเงินจากต่างประเทศไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่าด้วยนะคะเพื่อนๆ มากับลูกสาวลูกสาวงอแงแล้วทางนี้ก็คือว่าลูกค้าจะมาซื้อของด้วยนะคะ ก็จะแล้วอีก วันพรุ่งนี้หรือว่าจะเป็นวันจันทร์ก็จะได้ จัดเตรียมสินค้าแล้วก็มาส่งสินค้าให้ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งยังไงคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องให้ช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่าด้วยนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ